บทสวดพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ ถ้าใครได้ฟังแล้วแชร์ออกไป ขอให้ได้พบแต่ความสุขความเจริญ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จทุกประการ ถ้าใครได้สวดมนต์ตามทุกเช้าเย็น จะบังเกิดโชคลาภและความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์ โอมสีคเนสายะนะมหา โอมสีคเนสายะนะมหา โอมสีคเนสายะนะมหา
พี่ๆท่านไหนที่ผ่านเข้ามานะครับ ที่ยังไม่เคยติดตามอาจารย์เลยนะครับ อาจารย์นะครับจะเป็นผู้คิดค้นไพ่เศียร108นะครับผมเศียรที่เห็นอยู่ในไพ่เนี้ยจะไม่ใช่ภาพวาดนะครับ จะเป็นเศียรที่มีอยู่จริงที่บ้าน ความจริงเนี่ยมี 300 กว่าเศียรเลย แต่ว่าก็เลือกมา 108 เศียรให้ครูบาอาจารย์ได้มาโปรดลูกศิษย์นะครับ
จริงๆอยากให้พี่ๆได้รับชมเนาะคือเสียงแต่ละเสียงสวยมากแล้วก็เยอะมาก
เดี๋ยวไว้ค่อยแบบ อะไรเสร็จสรรพดีๆแล้วก็ค่อยเปิดอะไรประมาณนี้
ใช่
ให้แบบเข้าไปขอพรให้ไป
ถ่าย ใช่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
รับพลังบวกจากครูบาอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ใช่
แบบเยอะมากจริงๆเยอะเยอะมาก
ใช่ แต่คืออาจารย์เป็นคนคิดค้นไพ่เศียร108เป็นคนแรกแต่นะตอนนี้อย่างว่าแหละ
ค่ะ
ครับ
คนไทยก็จะเลียนแบบ
ใช่
ก๊อปปี้กัน
เขาเรียกว่าบางคนก็เรียนแบบไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ
เยอะมาก เยอะ
ค่ะ
อาจารย์
เยอะมากนะตอนนี้นะ แต่ไพ่นี้จดลิขสิทธิ์แหละแต่ว่าเขาก็ไปเอาไอ้เศียรรูปแบบอื่นมาดูได้เพราะเราไม่ได้
ใช่
ค่ะ
จดเรื่องการดูนะคะเราจดในตัวของไพ่อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวคนดูอาจจะงงเฮ้ยเคยไปดูอันนี้เขาก็มีเศียรอะไรแต่ว่าอยากจะบอกว่าของอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ทำคนแรกของไทยของโลกเลยก็ว่าได้ไม่มีใครดู
เป็นเสียง จะบอกว่าเห็นมาดูสำรับแบบนี้มีไม่กี่ใบ
ค่ะ
แต่ความจริงนะครั่บ
ใช
อันนี้จะเป็นสำรับใหญ่นะครับ ที่มีครูบาอาจารย์องค์ใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ ส่วนสำรับย่อยอีก2สำรับเนี่ย
จะลองมา
มีน้อยคนมากที่ได้ดูกับอาจารย์นะครับ แต่ว่าถามว่ามีไหม มีมาแล้วนะครับ คนที่เข้ามาดูส่วนตัวนะครับ
คนที่เกิดวันจันทร์นะคะเศียรใบแรกที่ได้จะเป็นเศียรพระแม่อุมานะคะนะเศียรพระแม่อุมาเทวี
อืม
แล้วก็เป็นเศียรปู่ปัญจสิงขร
ค่ะ
แล้วก็เป็นเศียรปู่เพชรฉลูกัน นะคะคนวันจันทร์ก็จะเฮงอีกแล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยบุญบารมีที่คนวันจันทร์ทำมาเนี่ยนะ เหมือนกันนะเวลานี้อาจจะเริ่มได้ใช้บุญใช้กุศลของตัวเองแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่ใช้กรรมมาอย่างโชคโชน
อื
ในหลายๆเรื่อง
ม
ทำคุณคนก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
ช่วยคนก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อ่า
แล้ว ทำธุรกิจการค้าอะไรนี่ก็รุ่งๆดอนๆแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเฮงเลยนะคะ
ค่ะ อืม
นะรอรับทรัพย์
รอรับทรัพย์รวยๆเลยค่ะ
รอรับแบบเลื่อนฐานะเลื่อนแบบชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะ
อ่า
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เป็นเจ้าหญิงเป็นมาดามเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นะ อ๋อแน่นอนค่ะแน่มาดามรออยู่ <laughs>
อ่าอยากเกิดวันจันทร์จังเลย
อุ๊ยพี่อ้อมนี่อยากเกิดหลายวันเหมือนกันนะ
เออ
<laughs> มาดามรออยู่
เอออยากเป็นมาดามไง
เพราะคุณได้เศียรปู่เพชรฉลูกันไงนะบุญกุศลที่ทำมาจะหนุนดวงส่งให้ดวงให้แบบว่า ให้คุณมีชีวิตให้คุณมีฐานะที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมหวังสมความปรารถนานะ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้รถอยากได้บ้านอยากมีกิจการที่มันปังๆเดือนละล้านคุณก็จะได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มานะคะเพราะคุณได้เศียรพระแม่อุมาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพระแม่บันดาลให้แน่นอนเพราะว่าพระแม่เป็นพระมารดาของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์น่ะหรือความครบครันในทุกๆเรื่องครบเครื่องทุกอย่างจะอยู่ที่พระแม่อุมาเทวีนะคะเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์มีทุกอย่างครบหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เงื่อนไขข้อแม้มีนิดนึงที่ครูบาอาจารย์บอกมาคุณจะต้องถือศีล
อืม
นะคะถือศีล5แล้วก็ศีล8เป็นบางวันในวันเกิดของคุณก็ได้ในวันนี้ลองถือศีล8ดูสัก1วันหรือว่าเทศกาลกินเจที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ให้คนวันจันทร์พยายามถือศีลแล้วก็ขอกับเทวดาประจำตัวนะคะ
อืม
ขอเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ขอบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ขอเทพตรีมูรตินะคะคุณก็จะส่งความปรารถนานะในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะนะ
ค่ะ ค่ะ
คนวันจันทร์ถ้ามีโชคปุ๊บให้พยายามทำบุญหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะนะ
อื ม
ถือว่าโชคดีแล้วนะเนี่ย
เหมือนเป็นการต่อบุญใช่ไหมครับอาจารย์
รัวๆปรบมือรัวๆต้อนรับมาดามค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ <laughs> คือเหมือนคนวันจันทร์ดวงเขาเริ่มแบบ ที่มันทุกข์ๆมาบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเปิดดวงจะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มเปิดให้เขา
ค่ะ
คือเริ่มเปิดมันก็จะแบบมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีผสมปนเปกันไป
ค่ะ
พอทีนี้พอระยะเวลาหนึ่งถึงเดือนพฤศจิกามันเริ่มเห็นวี่แววแล้วมันพอจะมีอะไรที่มันดีขึ้นอะไรที่ไม่ใช่มันก็ต้องตัดทิ้งไป
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเหลือแต่สิ่งดีๆที่มันจะค่อยคืบคลานเข้ามาในชีวิตเราหืลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วนะคะ
อ ม
อ๋อเดือนพฤศจิกาก็คือถือว่าดีถือว่าปัง
เริ่มดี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 ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ใช่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกราฟขึ้นนะครับอาจารย์